สวัสดีครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับสู่เกมวันพีชกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผม Pramj9 กันอีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้เราห่างหายกันไปนานนะผมสำหรับเกมวันพีชนะครับผมก็วันนี้เราอยู่กับอีเวนต์กิจกรรมบิ๊กมัมนะครับผมก็มาเป็นอีเวนต์นี้นะครับผมก็มาเล่นกันสักหน่อยแล้วกัน เพราะว่าห่างหายกันไปนานนะผมเผื่อทุกคนแบบอยากรู้นะครับผมว่าผมเล่นประมาณไหนนะสำหรับกิจกรรมนี้ ก็ไม่ได้ไม่เสียเท่าไหร่ก็อยู่ที่คนแล้วก็อยู่ที่ดวงคนด้วยนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้ โอเคครับผมส่วนกิจกรรมบิ๊กมัมมันก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกนะครับผมแต่ว่ามันเป็นกิจกรรมที่ก็ดีค่อนข้างดีในระดับหนึ่งนะครับผมเพราะว่าสามารถได้ตัวละครแล้วก็ได้ของต่างๆนะครับผม ส่วนตัวเดี๋ยวขอเลือกรางวัลก่อน อันนี้ ผมปั้นตัวไหนอยู่ว่า ไม่ค่อยมีตัวปั้นนะผมเพราะว่าผมปั้นตันหมดแล้ว ยกเว้นแต่พวกที่มาใหม่ทั้งหมดเลยนะผมก็อาจจะยังไม่ตันนะผม ส่วนตัวจะเลือกฮอคินนะผมเดี๋ยวหาฮอคินก่อนนี่ไง damage แบบรุนแรงเว่อร์ๆเลยนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะผมส่วนสายพิเศษผมปั้นนิกะอยู่นะครับผมขาดแค่อีกหนึ่งตัวนะ โอเคแล้วก็มีแฮกคุ้มอิมเพลดาวนะผมก็ของรางวัลก็ตามนี้เลย ก็อยู่ที่ทุกคนนะผมว่าจะเสี่ยงดวงกับอีเวนต์นี้ไหมหรือว่าเก็บไว้อีเวนต์หน้านะผม อีเวนต์นี้ก็มัน ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะผมก็เป็นอีเวนต์ที่เราไม่ค่อยเสียเท่าไหร่ก็กึ่งๆนะผมกึ่งได้กึ่งเสียนั่นเองนะผมอยู่ที่ดวงแต่ละคนเลยนะครับผม ส่วนกิจกรรมตรงนี้ก็คือเปิด ตัวละคร5ดาวนะผม100ตัวแล้วก็อันนี้ตรงมารินฟอร์ดนะผมเดี๋ยวผมเปิดตัวละคร5ดาวก่อน100ตัวนะผม อันนี้ก็40ตัวแล้ว มีอีกไหมเอ่ย1ตัว เราเปิดที่เราดองไว้ก็ได้นะครับผม หรือไม่งั้นเราก็ไปเปิดแก้วเบียร์ก็ได้นะผมไม่เสียหายเหมือนกันนะผมขอแค่ให้เราได้5ดาวมานะผม ผมก็จะเปิดตัวที่ดองไว้แล้วกันนะผมจะได้ไม่เสียแก้วนะ นี่ฮอคินเปิดไปเลยเดี๋ยวเราค่อยไปย่อยทิ้งนะผมไม่เป็นไร อาจจะเสียไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้ค่อยได้เปิดตัวละครนะผม ว่าอีเวนท์ที่มารอบที่แล้วมันเป็นชอปเปอร์นะผมชอปเปอร์วาโนะนั่นเอง เปิดไปเลย เต็มไม่เป็นไรนะผมเราไปย่อยทิ้งได้นะผม หรือไม่งั้นเราก็ทำเก็บเป็นดาวม่วงไว้ก็ได้นะผมไม่เสียหายอะไรนะ ได้กี่ตัวแล้ววะไม่ได้ดูสิเปิดไปหมดเลยแล้วกันนะครับผม จะได้เคลียร์คลังด้วย ก็ห่างหายไปนานนะผม ก็เร็วๆนี้ก็จะทำคลิปวันพีชบอดี้ดักด้วยนะครับผมก็ เพิ่งกำลังฝึกเล่นอยู่นะผมไม่ได้เล่นนานลืมไปแล้ว เสร็จหรือยัง ประมาณนี้นะผม ก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับภารกิจหนึ่งก็คือ100ตัวนะผม5ดาวนะผม เราก็จะได้ของขวัญมานะผมก็ดีเลย ต่อไปนะผมก็เป็นภารกิจตรงมารินฟอร์ดนะผมก็คือตรงนี้เลยก็ผมได้ทำการรีไปแล้วแหละ4ดาวนะผม4ดาวม่วง ใครมีเพชรเยอะก็รีครับผมแต่ใครไม่มีก็ ใช้อันนี้ก็ได้นะผม ซองจดหมายนะผมรีหาเอานะ ก็รับไปเลยครับ30ครั้งนะผม ภารกิจเราถึงจะสำเร็จ รับไปเลย รับยาวๆครับผมก็30ครั้งก็เยอะอยู่นะ แต่ถ้าใครเพชรเยอะก็ใช้เพชรรีก็ได้ครับผม ถ้าใครไม่มีก็ตามดวงนะ เปิด จดหมายเอา ประมาณนี้ แคนเขามีอะไรบ้างไหมเนี่ยไม่มีอะไรเลย ไม่ได้ตีวอเขามาหลายครั้งแล้วอ้อแพ้นะผม ตรงนี้มันตันแค่701นะผมด่าน ก็ยังไม่อัปเดตมานะผม ส่วนตัวก็จะแลกพวก ใบ ลง arena ไว้นะผม กับ lucky เพราะว่าเราได้ใช้เยอะแน่นอนนะผมพวกนี้ ซื้อไปเลยครับไม่เสียดาย ตังเราหาได้ครับผม ซื้อไปเลย อันนี้ก็ซื้อ lucky ครับผม บัตรลง rank โอ้ยไม่น่าซื้อเลย เราไม่จำเป็นต้องใช้เพชรซื้อบัตรลง arena เนี่ย ซื้อแต่พวก lucky น่าจะคุ้มกว่านะครับผม ก็มีประมาณนี้ ภารกิจเราก็จะเสร็จมาอีกหนึ่งภารกิจนะผมนี่เราก็จะได้ lucky มา นี่ภารกิจก็ครบแล้ว เราได้มา60นะผม เอาตัวไหนดี60 25มีลุ้น แต่อยากได้ดิกะนะครับผม แต่เราค่อยมาหมุนหาของกันต่อนะครับผม อาจจะเล่นไม่เยอะส่วนกิจกรรมข้างในนะผม กิจกรรมข้างในก็มีกิจกรรมตีบอสด้วยนะครับผม นี่ อยู่ที่ดวงทุกคนแล้วว่าจะได้ พิษ50,000หรือเปล่านะผม แล้วก็มาแลกพิษนะครับผมแลกพิษตรงนี้ได้ประมาณ20ครั้งนะผม ประมาณนั้น ส่วนตรงนี้ก็เป็นการย่อยตัวละครนะครับผมเราก็เอาตัวละครที่เราเปิดมานั่นแหละ100ตัวนะผมมาย่อยตรงนี้เพื่อเอา1ดาวส้มนะผม แต่ถ้าใครมีเศษตรงนี้ไม่ค่อยเยอะก็ไม่แนะนำให้แลกแล้วกันเพราะว่ามันใช้เยอะนะผมใช้ 22,750 นะผมต่อการแลก1ดาวส้มนะ แล้วก็มี shop นะผมร้านค้าเพชรนะผมก็ใครที่เพชรไม่เยอะก็ไม่ต้องซื้อหรอก เพราะว่ามันไม่มีอะไรน่าซื้อนะครับผมก็เป็นของขวัญขายปกติเลยนะผมส่วนใคร lucky เยอะๆนะผมแล้วก็เอามาหมุนนะผมบางทีก็แลกถังก็ได้หรือแลกเศษตรงนี้หรือแลกอันนี้นะผมก็แล้วแต่ทุกคนเลยของผมมีอยู่ประมาณ400กว่านะผมก็น่าจะหมุนอยู่เพราะว่าอยากได้ถังมากกว่า lucky นะผมเพราะว่าถังจะมีประโยชน์มากกว่านะผมเพราะว่าเราสามารถสุ่มตัวละครได้นั่นเองนะครับผม ส่วน lucky นะผมมันไม่ได้ให้คัมภีร์สีฟ้านะผมก็ สุ่มก็ได้ไม่สุ่มก็ได้แล้วแต่ทุกคนนะผมแต่ถ้าอีเวนต์ไหนให้คัมภีร์ก็น่าสุ่มอยู่ ก็มีประมาณนี้นะผม สำหรับอีเวนต์นี้ก็เล่นไม่ยากนะผมเล่นประมาณนี้นะผมก็ไม่เสียของอะไรขนาดนั้นนะ ผมเสียประมาณนี้แล้วกัน เล่นให้ดูนะผมแล้วมันก็มีเปิดแพ็คตัวละครนะผมมันจะได้ ตัวละครตามสายมานั่นเองนะผมเดี๋ยวผมขอเปิดก่อน โอ้ได้รู้จินะผมแต่ว่าตันละ ไม่รู้ว่ามาทำไมเหมือนกัน มันเปิด3ตัวนะผม สายหมัดเนี้ยเราก็เปิดสายหมัดไปเลย3ตัวนะครับ แรกก่อน3ตัว เราเปิดไปเลย เสร็จแล้วก็สายสีเขียวเราได้แล้วเมื่อกี้สายฟ้าเราก็ได้แล้วเราก็ไปเปิดสาย สีม่วงสีหัวใจเราก็ได้แล้วนะผมเราก็ไปเปิดสายพิเศษนะผม3ตัว เปิดไปเลย4ตัวไม่เป็นไร แล้วก็สายสีม่วง3ตัว ไอ้ไหนเยอะๆนี่ แบบนี้นะครับผม ภารกิจเราก็จะเสร็จมาอีกนะผมนี่เราก็จะได้พวกเครื่องรางมานะผมแล้วก็ได้หนึ่งดาวส้มมานี่ครับประมาณนี้อีเวนต์นี้ เล่นไม่ยากนะผมถ้าคนเล่นเป็นก็จะไม่ค่อยเสียของอะไรขนาดนั้นนะผม เห็นว่าผมไม่ค่อยเสียอะไรนะมีแต่ได้นะครับผม นี่เราก็จะได้ของมา ตามนี้เลยนะผม นี่เราก็ได้1ดาวส้มมานะผม ประมาณนี้นะผมวิธีการเล่นนะผม อ๋อได้บุ๊กวาโนะนะผม อ้าวอุตะ อูลูฟี่เบลแมน โอเคก็ประมาณนี้นะผมสำหรับอีเวนต์นี้ก็เล่นไม่ยากนะผมอยู่ที่คนจะเล่นนะผมถ้าใครอยากลงทุนมากๆหน่อยก็จัดไปครับผมส่วนตัวก็เล่นประมาณนี้นะผมอาจจะหมุน lucky นิดๆหน่อยนะผมเพราะว่าจะแลกถังไว้นั่นเองถังมีประโยชน์กว่า lucky เยอะนะผมแต่ว่า lucky ก็มีส่วนหนึ่งเพราะว่า lucky มันก็ได้ของเยอะเหมือนกันนะผมอยู่ที่คนจะเล่นเลยนะผม อยู่ที่คนจะเล่นหรืออยู่ที่คนจะดองนั่นเองนะผมก็แล้วแต่ทุกคนเลยส่วนตัวและ lucky ผมหาได้นะผมแต่ว่าถังผมหายากนะ กว่าเราจะขึ้นพันถังได้ก็นานอยู่เหมือนกันนะผมเก็บนานนะผมโอเค ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะผมใครอยากรู้อยากสอบถามอะไรก็เมนไว้ใต้คลิปแล้วกันเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้นะครับผมก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย